สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน พี่น้องคปท.พี่น้องกองทัพธรรม นะครับ ตอนนี้เรารวมเป็น พลัง แผ่นดินแล้วนะครับพี่น้อง เมื่อเช้านี้ก็ไปประชุมร่วมกับพี่ทนายนกเขาแล้วก็หลายๆท่านนะครับเรื่องการวางแผนที่จะ ไปชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับพี่น้อง ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับเราร่วมกันต่อสู้มา ยาวไกล นะครับ วันนี้ที่จริงแล้วปกตินี่ผมนะครับขึ้นตอนดึกๆ ระหว่างที่รอ นะครับระหว่างที่รอวิทยากรตัวจริงมานะครับก็ เลยขึ้นมาเป็นขัดตาทับไว้ก่อนเดี๋ยวดึกๆน่าจะมีอีกรอบหนึ่ง นะครับ ที่จริงแล้ววันนี้ตั้งใจให้รองประธานสปปส.นะครับขึ้น แต่น่าจะยังมาไม่ถึง นะครับก็เลยขึ้นมา พบปะพูดคุยกับพี่น้องก่อนนะครับ หลังจากที่พวกเราได้ฟังคลิป หลุด ก็พูดย้ำอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้พวกเราตั้งใจเลยตั้งใจจริงๆก็คือ การไล่นายกรัฐมนตรี ผู้นำประเทศของประเทศไทยเนี่ยนะครับ จะต้องไม่ให้มัน บริหารประเทศแม้แต่สักวันเดียว พวกเราเนี่ยยังแบกนักการเมืองอยู่ไหมครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ผมนะครับ ระหว่างที่ขับรถมานี่นะครับก็นั่งฟัง พี่ต้อยสนธิยาน ใน รถมาด้วย นะครับ จริงๆ ก็ฟังอยู่ตลอด พี่ต้อยเขาบอกว่า นะครับบอกว่า ท่านพีรพันธ์นี่นะครับ เข้าไปขอพบลุงตู่ตั้ง2 รอบแล้ว แต่พี่น้องเชื่อไหมว่าลุงตู่เขาไม่ให้พบ จริงเท็จประการใดเราไม่รู้ นะครับแต่ผมฟังมาจาก คลิปเมื่อกี้นี้จากพี่ต้อยสนธิยานชื่นฤทัยธรรมครับ เพราะอะไรไม่รู้นะลุงตู่ถึงไม่ให้ท่านพีรพันธ์พบทั้งที่เขาบอกว่า พีรพันธ์สาลิกภาสเนี่ยนะครับเป็น DNA ของลุงตู่นะ แต่ลุงตู่ไม่ให้พบแล้ว พวกเรา ไม่รู้เป็นเพราะอะไร จากการประชุมพรรค นะครับ เห็นเมื่อกี้นี้ฟังมาการประชุมพรรคของ พรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งหลายครั้งนะครับผมก็พูดถึง นะครับ เพราะว่าก่อนตอนหาเสียงเนี่ยพี่น้องผมนี่เดินทางทั่วประเทศเลยนะครับช่วยพรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ อันนี้ลุงตู่ไปเป็น องคมนตรีแล้วเราไม่เกี่ยวแล้วนะครับ เพราะว่าท่านไปถึงโน้นแล้ว ยังไงก็ยังรักลุงตู่อยู่ นะครับยังไงก็ยังอยู่ข้างลุงตู่อยู่ วันนี้ยิ่งบอกว่าพีรพันธ์ ไปขอพบลุงตู่เนี่ย2 ครั้งลุงตู่ไม่พบยิ่งรักเข้าไปใหญ่เลย พี่น้องยังรักลุงตู่อยู่ไหม แต่จริงๆนะเขาบอกว่าพีรพันธ์เนี่ยเป็น DNA ของลุง วันนี้เราพิสูจน์แล้ว ลุงตู่ไม่พบก็แสดงว่าไม่ใช่ DNA ของแกแล้ว การประชุมพรรคนะครับพี่น้อง เขาบอกว่าพรรคของพีรพันธ์พรรครวมไทยสร้างชาติ เราไม่ได้ไล่รวมไทยสร้างชาตินะมีหลายคนพอผมพูดถึงรวมไทยสร้างชาตินี่นะครับ โพสต์เฟซด่าผมเลย บอกว่านายกรัฐมนตรีพูดกับฮุนเซน พูดผิดกับฮุนเซนพูดคลิปกับฮุนเซนแต่ทำไมถึงมาไล่พีรพันธ์ เราไม่ได้ไล่นะ เราเพียงแต่บอกว่าให้ท่านถอนตัวมาเถอะ ท่านอย่าพายเรือโจรนั่งเลยท่านจะมีความผิดไปด้วย พายเรือโจรนั่งนี่นะครับตอนเมื่อก่อนนี้ก็คือพายเรือไปเรื่อง ขบวนการยุติธรรม ท่านพีรพันธ์นี่ไม่พูดไม่จานะครับ ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่งาน เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติว่าอย่างนั้น แต่ผมก็ไม่รู้นะ ว่ามีประโยชน์อะไรกับประเทศชาติประชาชนบ้างตั้งแต่ ท่านพีรพันธ์เข้ามาเป็นรัฐมนตรีพลังงานนี่ นะครับผมไม่รู้ ไม่มีข้อมูล นะครับ สุดท้ายในเมื่อการประชุมพรรคพี่น้อง เมื่อกี้ฟังคลิปมา ก็บอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาตินี่แบ่งเป็นสองทีม นะครับทีมหนึ่งก็บอกว่าต้องอยู่ต่อเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน แต่พรรคอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าต้องไม่อยู่ สุดท้ายเขาก็บอกว่า walk out กันคือไม่มีการลงมติ ท่านพีรพันธ์นี่นะครับก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เพื่อการปราณีประนอม ก็เลยบอกว่าให้นายจะไปคุยกับทักษิณชินวัตรก่อน ที่สุดท้ายแล้ว ผู้บังคับ บัญชาสูงสุดของคณะรัฐมนตรีนี่ ไม่รู้นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งหรือว่า เป็นทักษิณชินวัตร ทุกวันนี้ประชาชนยังสับสนนะครับ เขาบอกว่าเกาะกูดเนี่ยเป็นพื้นที่ซับซ้อน นายกรัฐมนตรีของเรายังทับซ้อนเลยพี่น้อง ใช่ไหมครับ ก็เพราะว่า นายกรัฐมนตรีของเรายังทับซ้อนไม่รู้ใครเป็นนายกกันแน่แต่ตอนนี้ทักษิณมันหายไปไหนวะ ทักษิณมันใจดำอำมหิตเขาบอก ใช่ไหม ทักษิณนี่มันคนใจดำอำมหิตสมัยก่อนนี่เป็นพรรคไทยรักไทยนี่นะครับข้าราชการหลายคนกกต.หลายคนแม่งติดคุกเพราะทักษิณ นะครับ สามหนาห้าห่วงอะไรนี่นะครับก็ติดคุกเพราะทักษิณตอนนี้มันไปไหนไม่รู้ มันหายไป17 ปี มันกลับมานะครับตอนนี้ พี่น้องเห็นไหมว่า ข้าราชการหลายๆคนนี่กำลังจะติดคุกอีกแล้ว นะครับไล่มาตั้งแต่รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ไล่มาตั้งแต่ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ไล่มาตั้งผอ.ไล่มาตั้งโรงพยาบาลตำรวจ นะครับ มาถึงหมอตำรวจ เกษียณอายุราชการแล้วแทนที่จะได้พักผ่อน อยู่กับลูกกับหลาน นี่ผมว่าตอนนี้นะครับกำลังจะคิดอยู่แล้วนะครับว่า กูจะติดคุกตอนไหน เพราะทักษิณชินวัตรทั้งนั้น หลังจากหนีไป17 ปีนะครับฟังคลิปใหม่17 นาทีแม่ จบ ทักษิณ โดนฮุนเซนแม่งปล่อยคลิปแค่17 นาทีเองนะมันหนีอุตส่าห์หนีไปตั้ง17 ปีอ่ะ ฮุนเซนปล่อยคลิปมา17 นาทีตระกูลชินจบเลย มันทำให้พี่น้องคนไทยทั่วประเทศ นะครับ ทำให้พี่น้องคนไทยทั่วประเทศกลับมาหลอมรวมกันพี่น้อง นี่เรากำลังจะนัดชุมนุมกันไล่นายกรัฐมนตรีจริงๆแล้วตอนนี้ความผิดมันสำเร็จแล้ว นะครับเพราะว่ามันบอกแล้ว บอกว่าอยากจะได้อะไร เดี๋ยวจะหลานจะจัดให้ เพราะว่าแม่ทัพเนี่ยพูดเอาเท่ แม่ทัพไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับเรา แต่ตอนนี้พยายามที่จะทำให้แม่ทัพอยู่ฝั่งเดียวกับนายกรัฐมนตรีพี่น้อง เอาผมพูดถึง ประชุมพรรคของ ท่านพีรพันธ์ท่านพีรพันธ์บอกไม่งั้นก็ต้องไปหาทักษิณ ให้เปลี่ยนตัวนายก ให้เปลี่ยนตัวนายกใหม่คือแคนดิเดตคนที่3ของพรรคเพื่อไทย นะครับ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วชัยเกษมใช่ไหมครับชื่อชัยเกษม นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวนายก ให้เวลา2 วัน นี่วัน นับตั้งแต่วันที่เขาประชุมก็คือวันนี้วันที่23พี่น้องครับ คือเวลาของพรรค รวมไทยสร้างชาติก็คือท่านพีรพันธ์บอกว่า ถ้าไม่ได้เปลี่ยนตัวนายกนี่ท่านพีรพันธ์จะต้องลาออกทุกตำแหน่ง ลาออกจริงเปล่า ก็เมื่อวานนี้ผมเห็นไปประชุมกันที่โรงแรมอะไรนะครับไปดื่มไวน์ ไปประชุมกัน ซึ่งเขาหยิบยื่น รัฐมนตรีให้อีกตั้ง 4-5 ตำแหน่งนะ พี่น้องครับ อำนาจนี่มันหอมหวานนะครับ อำนาจการ อยู่ของคณะ รัฐมนตรีของนักการเมืองนี่มันหอมหวานด้วยได้เป็นรัฐมนตรีนี่แหละ คือความใฝ่ฝันอันสูงสุด โดยที่ไม่ต้องสนใจพี่น้องประชาชนเลย การประชุมบอกว่า เนี่ยท่านขิงเนี่ยเอกนัฏพร้อมพันธ์ผมดูข่าวนะ เมื่อกี้บอกว่าต้องอยู่ต่อเพื่อประเทศชาติและประชาชน ส่วนพีรพันธ์บอกว่าต้องมาอยู่ นะครับต้องมาอยู่เพราะว่า เพื่อเห็นกับนาย เห็นที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยคุยคลิปแล้วพูดคลิปแล้วคลิปหลุดแล้ว สุดท้ายแล้วก็ เขาก็ walk out พีรพันธ์ก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อวานนี้ไปประชุม ที่โรงแรมอะไรก็ไม่รู้นะครับ เห็นว่าได้รัฐมนตรีเพิ่มเติมขึ้นมาจาก ที่มีอยู่แล้ว นะครับ พี่น้อง ไปชุมนุมเมื่อปี56จำได้ไหม เราเชื่อท่านขิงนะท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ยซึ่งเป็นลูกของลุงกำนัน นะครับ เรารักประชาธิปัตย์ตอนนั้นในขณะนั้นเรารักประชาธิปัตย์ เราออกมาชุมนุมก็เพราะพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมครับพี่น้อง เมื่อก่อนนั้นมีพรรคไหนที่ ต่อกรกับพรรคเพื่อไทยได้ ต่อกรพรรคประชาชนได้ ต่อกรกับพรรคไทยรักไทยได้ก็มีพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมครับพี่น้อง ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็แตกออกเป็นเสียงๆเราก็หวังจะไปพึ่งรวมไทยสร้างชาติ ตามท่านขิงเอกนัฏพร้อมพันธุ์ไป ตามท่านพีรพันธ์ไป นะครับจากพรรคประชาธิปัตย์เราก็ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติกัน พี่น้องบาดเจ็บล้มตายเมื่อปี56สักเท่าไหร่ ที่บาดเจ็บก็ยังบาดเจ็บอยู่ ที่ล้มตายไปแล้ววิญญาณจะอยู่ยังไง ในเมื่อท่านขิงบอกว่าต้องอยู่ต่อเพื่อประเทศชาติและประชาชนพี่น้อง อันนี้ผมไปฟังมาจากข่าวนะถ้าไม่จริงก็เรื่องของมัน แต่ที่จริงๆก็คือขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับ นี่เดือนหน้าเดือนกรกฎาคมนี่ทักษิณชินวัตรนี่ขึ้นคดีมาตรา112แล้วนะขึ้นศาล โดยที่มีเอกนัฏพร้อมพันธ์นี่แหละครับพี่น้องเป็น พยานคดีมาตรา112ให้กับทักษิณชินวัตรบอกว่าทักษิณชินวัตรเนี่ย พูด ให้สัมภาษณ์ที่เกาหลีใต้นี่นะครับ ไม่เข้าข้อกฎหมายมาตรา112จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ เขาบอกว่าที่เขาต้องไปก็เพราะว่ามีหมายศาล มีหมายศาลเรียกไป การที่จะมีหมายศาลไปนี่ครับพี่น้องเชื่อไหมผมก็แจ้งความมาหลายคดีเดี๋ยววันที่1นี่ผมก็ไปขึ้นศาล วันที่15นี่ก็มีหมายศาลคดีมาตรา112นะครับ การที่เราจะไปเป็นพยานให้ใครนี่เราต้องตกลงกันก่อน ตกลงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนว่าคุณพร้อมที่จะเป็นพยานให้ไหม ถ้าพร้อมก็ไปถ้าไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนี่แสดงว่า มันจะต้องมีอะไรกันแลกเปลี่ยน ทักษิณชินวัตรอาจจะให้ข้อแลกจะมีข้อแม้ข้อแลกเปลี่ยนก็ได้ แต่เมื่อมีข่าวออกมาบอกว่า เอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ยนะครับ ไปเป็น พยานมาตรา112ตอนนั้นสสปุ้ยนะ คนบ้านผมเนี่ยเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมอยู่เปลี่ยนตัวทันทีพี่น้อง อุตสาหกรรมก็ได้เอกนัฏพร้อมพันธ์ไป ตอนนี้รัฐมนตรีกลาโหมจากผู้ช่วยซึ่งเป็นพยานมาตรา112เหมือนกันพรรครวมไทยสร้างชาตินี่พรรครวมไทยสร้างชาติทั้งนั้นเลยพี่น้อง พรรคที่เรารักนี่นะครับพรรคที่เราทุ่มเทให้ พวกเราล้มตายก็เพราะว่าเรารักประชาธิปัตย์ เราก็รวมมาเราก็ตามมาที่รวมไทยสร้างชาติอย่างที่ผมบอก ท้ายที่สุดนี่เราผิดหวังไหมครับ หลายคนก็ยังแบกอยู่นะครับหลายคนยังแบกนักการเมืองอยู่นะครับ เฮ้ย พี่ยาดาครับสวัสดี เพิ่งเห็นพี่ยาดาจริงนะครับ ผมพูดถึงมาตรา112นะครับพี่ <laughs> เดี๋ยวรอ ผมเห็นพี่จริงผมว่าผมโล่งเลยนะวันนี้ เมื่อคืนนี้พอผมขึ้นมานะขึ้นพอเห็นพี่ปุ๊บเนี่ยผมลงเลย นะครับพูดไม่ออกเลยพอเห็นพี่ยาดานั่งยิ้มอยู่นะครับพี่ต้องอารมณ์ดี นะครับพี่ต้องให้ความเป็นธรรมเราผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ <laughs> การปฏิบัติธรรมคือ เขาเรียกว่า คนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องรู้ว่าอันไหนทำอันไหนไม่ทำอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอันไหนพิสูจน์ได้หรือพิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมครับพี่ ใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดแต่เรื่องจริง เราพูดความจริงกันนี่ นะครับไม่ต้องอายกันแล้ว นี่ผมก็เรียกตั้งเขาบอกว่ารัฐมนตรีกลาโหมของประเทศไทยนี่นะครับ เขาชื่อคุณธรรม รู้จักคุณธรรมเปล่า พี่อ้วนหุ่นธรรม ผมก็เลยจะตั้งชื่อกับนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยนะครับซึ่งเป็นหลานของฮุนเซนเนี่ย นะครับ จะตั้งชื่อว่าคุณแพทองธาร นะครับดีไหม คุณแพทองธารบอกว่าถ้า ลุงอยากได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวหลานจะจัดให้ มันก็คิดว่า ประเทศไทยเนี่ยคือธุรกิจของมันหรืออย่างไรวะ คนไทยทั้งประเทศเขาดูมึงอยู่ มึงจะจัดอะไรให้ใครนี่มันไม่ได้อย่างใจมึงคิดหรอก พี่น้องคนไทยผู้รักชาติรักแผ่นดินนี่เขาจับจ้องมึงอยู่ พ่อมึงก็โกง ผมบอกแล้วพวกนี้มัน DNA โกงจริงๆครับ DNA ขี้โกงนี่โกงตั้งแต่พ่อโกงมาตั้งแต่อา โกงมายันลูก ต่อไปนี้ถ้ามันเกิดว่าหลานมันขึ้นมาเป็นอีกพี่น้องลองคิดดูถ้าเรายังปล่อยให้ตระกูลนี้ยังอยู่ที่นี่อยู่ประเทศไทยนี้ เราก็ไม่ต่างอะไรจากเขมรหรอกครับพี่น้อง วันนี้ผมมาถามอาจารย์หมอเขียวแล้วนะครับบอกเขมรนี่เคยมีประเทศไหมก็บอกไม่เคยมี เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นของขอมนะ คือเขมรนี่เป็น บุคคลที่ อยู่ข้างล่างนะแต่ผมไม่อยากจะพูดคำว่าต่ำเขาบอกว่าอยู่ล่างๆนู่น ขึ้นมาเมื่อตอนนี้แหละนะครับ ทักษิณชินวัตรพยายาม ที่จะเดินตามฮุนเซนหรือเปล่า ที่สามารถครอบครองเขมรได้ ครอบครองมากี่ปี40 ปีแล้วมั้ง40 หรือ 30 ปีนี่นะครับ ทำให้สถาบันกษัตริย์ของเขาเนี่ยนะครับต้องอยู่ภายใต้การปกครองของฮุนเซนนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยจะต้องไม่เกิดแบบนี้ เพราะคนไทยของเรานี่นะครับ เวลาที่ ศึกสงบพี่น้องเราก็รบกันเอง ใช่ไหม ผมพูดถูกไหม เวลาศึกสงบนี่เรารบกันเองพี่น้องไอ้นั่นดีไอ้นี่ไม่ดี ก็บอกไอ้สลิมนี่ตัวดีเลย ทะเลาะกันจังแต่พี่น้องเชื่อไหมพอมีเหตุการณ์แบบนี้พี่น้องสลิมพี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินมารวมตัวกันหมดครับพี่น้องครับ นี่พี่ใช่ ก็คือว่าถ้ามันเกิดว่าสงบคือเขาเรียกว่าซ้อมรบไง เวลาด่ากันเองเนี่ยเขาเรียกว่าซ้อมกัน ใช่ไหมครับ พอเอาเวลาเอาจริงเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องติดต้องขัดไงใช่ไหมครับ เวลาเรา ไม่มีศึก บ้านการเมือง นะครับ เราก็สู้กันเราก็รบกันด่ากันทางโซเชียล แต่ตอนนี้พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินทั้งหลายนี่นะครับกลับมารวมตัวกันหมดแล้ว ทีนี้แหละพี่น้อง ตระกูลชินนี่จะอยู่อย่างไร เราต้องขับไล่มันไปพี่น้อง ถ้าอย่าผมคิดว่าอย่าให้มันติดคุกนะถ้ามันติดคุกนี่เดี๋ยวมันจะวุ่นวายไปหมดอะ ขับไล่แม่งทั้งโคตรเลย อย่าให้ได้ผุดได้เกิดไอ้พวกนี้ รอบนี้ต้องเอาให้เด็ดขาด รอบนี้ต้องเอาเสร็จเด็ดขาดไปพี่น้อง ด้วยพลังของพี่น้องประชาชนนี่แหละ มันหลายปีมาแล้วหลายครั้งมาแล้ว ผมเห็นพี่น้องสู้มาตั้งแต่สมัยพันธมิตร แต่ขอโทษนะครับพันธมิตรนี่ผมได้แต่เชียร์นะ แต่ผมกบสเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายเลยครับพี่น้อง หลังจากปฏิวัติวันที่22พฤษภาคม57แล้วนี่นะครับอีก3ปีผมถึงจะได้กลับบ้านผมไม่กล้ากลับพี่น้องครับ ต้องแอบไปอยู่ที่วัด สู้คดีเสร็จนะครับถึงจะได้กลับผมก็โดนคดี ผมก็สู้คดี อยู่แจ้งวัฒนะนี่มีแต่ดุกับดุ นะครับใครก็รู้ คือสมรภูมิเลยแจ้งวัฒนะยิงกันเกือบทุกวัน โดนแก๊สน้ำตาทุกโดน M79 เกือบทุกวันนะพี่น้อง เราอยู่รอดมาได้อะ 4-5 เดือนนะ กว่าจะปฏิวัติ ตอนนี้เราไม่ได้เรียกร้องให้ทหารออกมาปฏิวัติอีกนะ เราต้องปฏิวัติด้วยพี่น้องประชาชนของเราเองนี่แหละ จัดระเบียบประเทศไทยใหม่สักทีเถอะ อย่าให้ตระกูลชินเนี่ยมันมีชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์อีกเลย ถ้าจะมีชื่อในประวัติศาสตร์จริง ขอให้มีชื่อในประวัติศาสตร์แบบชั่วๆแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมสมัยก่อนสงคราม สู้รบพุ่งรบกับพวกพม่า พี่น้องบางระจัน พี่น้องที่ไหนต่อไหนนะครับมีชื่อสลักไปหมดเลย นะครับนี่คือความดีของบรรพบุรุษพี่น้อง แต่บางคนเนี่ยที่เป็นคนไทยเนี่ยอย่างหอกยาจักรีนี่เห็นไหมมันก็มีชื่ออยู่เหมือนกัน มันก็มีชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์เหมือนกัน แต่ว่ามีชื่อความชั่วของมันนะผู้ขายชาติขายแผ่นดินผู้เปิดประตูเมืองให้พม่าเข้ามาตีจนเสียกรุงศรีอยุธยาไปครั้งแรกนะครับพี่น้องครับ ไอ้นี่ก็เหมือนกัน ไอ้นั่นตระกูลฮุน นะครับอาจจะเป็นพญาละแวกมาเกิดก็ได้ ไอ้ประเทศไทยเนี่ย นะครับอาจจะเป็น หอกยาจักรีมาเกิดก็ได้ทีนี้คนเลวกับคนเลวมาเจอกันมันก็ไปอยู่รวมกันพอรวมกันเสร็จนะครับพี่น้องมันก็เลยไปวางแผนที่จะฮุบประเทศไทยกัน กลับมาคราวนี้ ตรงไหนที่เขตแบ่งแล้วเป็นเส้น รวมกันก็นั่นแสดงว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน มึงกลับมาไม่กี่วันเอง มันทำให้ ก่อกูดเป็นพื้นที่ทับซ้อนแล้ว แม้แต่คุกมึงยังไม่เคยติดสักวันเดียวเลย แต่มึงกลับมามีอำนาจแล้วกลับมาสั่งรัฐมนตรีแล้วกลับมาสั่งข้าราชการแล้ว นี่ผมท้อใจจริงๆนะครับเห็นพี่น้องราชการเห็นตำรวจทหารนี่บางคนเมื่อก่อนนี้ เดินนำหน้าตามหลังทักษิณชินวัตรนะครับ เคารพอย่างกับเป็นพ่อมัน พี่น้องเห็นไหมสุดท้ายแล้วจะติดคุกกันหมดแล้ว พอพญาละแวกเกิดมาในตระกูลฮุนนะครับ ไอ้หอกยาจักรีเกิดอยู่ในประเทศไทยมันวางแผนกันจะฮุบประเทศ นะครับ เราเป็นศึกบางระจันครับพี่น้อง พวกเราเป็นชาวบ้านบางระจัน เราต้องปกป้องประเทศของเราจากตระกูลฮุนและตระกูลชินนะครับพี่น้องครับ พอพญาละแวกกับ หอกยาจักรีมันตกลงกันไม่ได้นี่นะครับมันก็เลยอัดคลิปกันเอาไว้ไงเวลามันพูดคุยกันนี่มันรู้แล้วล่ะนะครับ มันรู้แล้วว่า ไอ้นี่มันก็เป็นอย่างนี้นะครับต่างคนคือคนชั่วนี่นะครับถามพี่ยาดาดู ถ้าคนชั่วกับคนชั่วเนี่ยนะครับมันจะคุยกันโดยไม่มีความจริงใจกันนะมันเอามีดซ่อนไว้ข้างหลัง ใช่ไหมครับ เนี่ยลองถามพี่ยาดาดูคน พี่ยาดาบรรลุธรรมแล้ว นี่แสดงว่าพี่เขาบรรลุธรรมเลยนะพี่มาวันนี้นะครับ ดีใจนะครับที่ เห็นพี่นะครับ พี่ต้อง เข้าใจ ในภาวะของการเมืองปัจจุบันนะพี่นะครับ ในเมื่อพญาละแวกกับพญาหอกยาจักรีเนี่ยนะครับเขาตกลงกันไม่ได้มันก็เลยเอามีดไว้ข้างหลังให้เขาจะแทงกัน แต่ หอกยาจักรีเนี่ยครับ มันโง่กว่าพญาละแวก นะครับ เพราะว่ามันมีอะไรขนสมบัติขนธุรกิจขนอะไรไปอยู่ ในบ้านของพญาละแวกหมดเลยหอกยาจักรีของเรา ตอนนี้ พญาละแวกเนี่ยเขาบอกว่าเขาพอแล้ว เขาจะต้อง หักหลังแล้วในเมื่อใช้ให้ ทักษิณเนี่ยทำอะไรแม่งไม่ได้ทักอย่างเลย เกาะกูดก็ไม่ได้ บอนคาสิโนก็ไม่ได้ Entertainment Complex นี่ก็ไม่ได้ นะครับโดนคนไทยรู้ทันหมดโดนพวกเราเนี่ย ชาวบ้านบางระจันเนี่ย รู้ทันหมดเลย ตามมาทันหมดเลย มึงไปไหนกูตามไปด้วย มึงคิดอะไรกูรู้ ทำเป็นกุมารทองเลยนะครับ พี่น้องที่รักครับ พวกเราเนี่ยนะครับ ทำเกี่ยวกับความมั่นคงเราเจตนาของสปส.คือ ต่อต้านภัยความมั่นคงการคุกคามของคนในประเทศและก็ต่างประเทศ นะครับ วันนี้นายกรัฐมนตรีของเรา ของประเทศไทยนะครับ ประกาศชัดเจนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝ่ายทหาร ทหารที่เขาปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย แต่เราอยู่ฝ่ายทหารครับพี่น้อง เราต้องมาช่วยกันให้กำลังใจทหารและปกป้องทหารของเราเพื่อให้ทหารของเราต่อสู้ กับไอ้พวกตระกูลฮุนเนี่ยให้ได้เลย นะครับแล้วก็แฉดหัวกระบาลตระกูลชินกลับไปด้วย ให้มันเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่โน่น ให้ไปเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ที่เขมรนู่น มาเป็นรัฐมนตรีอยู่ที่ประเทศไทยไม่ได้แล้ว วันที่ 28 นี้เจอกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ